ตัวนี้ของจะคุยอยู่ตัวนี้ตัวของคอยพูดอ่ะ
ช่องช้ำปากมา
ก็ ไก่ค่ะไก่ก็กว่าก็
นี่นั่งไง
ว่าจอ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 
น่ะเฮ็ดได้เฮ็ดได้ฮะ
สบายดี
เฮ็ดได้ฮะบิวบิวบิว
สบายด
น้องเฮ็ดน้ำเลยี
ป้าลุง
นี่อะไรแห้งแล้วเตี้ย
สวัสดีค่ะดู
ว่าแจ้งแจ้งลูก
เฮาบ่ได้สาบไพ่มาเลย
สบายดีเด้อวันศุกร์ เอาเด้อ
มาชู
วันดีบ่
วันเด
บ่แม่นวันศุกร์วันหยังนะ ภาษาอังกฤษอะ
วันชูไฟเด
ไฟบ่
สบายดีสิลูกสบายดีลูก
คือเป็นไฟเลย
สบายดีแล้วก็บายบาย
ไฟโล ไฟโลมันยังไฟโล
บายบายค่ะบายบาย
แม่
บายบายลูกบายบาย
อันมันชื่อไฟเดนะ
เออ
อืม
มันคือเป็นไฟเลย
สบายดี
เออเป็นไฟเลยเอากินบ่เอาบ่บิวซื้อมาทอดกินเนาะ
สบายดี
กิน
เออ
กินอ่ะ
ซื้ออยู่ไมโครเนาะโอเว่น ซีพี มาแดงก่อนไม่จะออกไปเอาเครื่องเลย ไปดูเนาะ
แหม มือหน่อยนะมือหน่อยปุ่มนี่นะมือปุ่มคือมือกบนี่นะถ้าคือมือกบอีหลีนะ สั่นรึดอยู่
สบายดีเด้อป้าลุงเด้อ
น่ะอีกละยุ่งนะนี่เนี่ยเออแล้วเขาแข่งนะบิว
เนี่ยเจนี่นอนนี่มันครบมาเลย
เนี่ย โอ้ ย
กำลังแต่งตัวให้น้องบิวไปโรงเรียน
เจยเจยเจย
วันนี้วันศุกร์
บิวตี้คนสวยอันนี้ถามคนน้องเชอร์กินนมอยู่ว่าบิวอะ
ช่วยกินนมบ่บิว กินนมกล่องบ่เออกล่องคือกันเด้อ
กินแบบบิวนะถือไปที่กันน่ะ
ไปเรียนวันสุดท้ายแล้ว
ตึงตึงจะ
หยุดแต่เสาร์อาทิตย์
จะตึง ตึงตึงจะจะตึงตึงตึงจะจะตึงตึงหนามันจะขัง
ก็หยุด วันสุดท้ายของ
บิวถามสาวคู่เด้อ
วันพุธหยุดเลยเด้อ
เดือนได้พักกี่ดอกเดือนได้หยุด
เพื่อน
แค่นี้นะลูก
เพื่อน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 
ไปมันนี่เจ้าก็หยุด แม่
ฮะ
ไปมันนี่เจ้าก็หยุดฟัง
ไปมื้อนี้ก็บ่ได้มื้อเนาะกันจะได้ แล้วก็ขี้ข้าน
มาเมื่อได้มืออื่นก็บ่ได้ไปมือฮื้อก็บ่ได้ไป
อยู่เลยเนาะเจ้ย
นี่นี่
อยู่ไปนั่งคุยรอเชย ไปหาน้ำใหม่เชย
เห็นผลที่รอละเดี๋ยวจะไว้ใส่หุ่นแบบจะ ในกานั่นน่ะตรงคาม
ไม่แพงบ่
น่าตะมอน
มันตะมอน
อันน่ะบักที่ต้น มันถ่ายที่นครปัจจุบันน่ะ
ตอนแรกเห็นน้าไทยบุญ
คุยลายฉันน่ะไอ้เอาเอาแล้ว
ลายลายน้ำเหงามันก็มะขามแต่กระใบมะขามกับหลอกมะขามล่นกองพูนอยู่เลย
เดี๋ยวท่านนั้นเฮาคุยคักบ่
คือสิตัวใหญ่ครับเจ้า
มันอยู่ห่มบ่
เสียบ่คืออะไร
ไม่ได้ให้เพิ่นให้อยากไปนั่นน่ะ เห็นงอกใจอ่ะ
ไปสิบ่
ที่ไหนกัน
เนาะ
เงิน
ไปไหน
เงินเนาะ
นี่มีน้ำเปียก็ได้แล้ว
โอ้ยไม่มุนมุนนะ
มุนเอาเฮ็ดเป็นจุกนะ
จุก
หมุนหมุนให้เพิ่นแน่
หมุนสิบ่
คือเอามวยนี่
ไปกับหมุนมาสิบ่
แม่
สิบ่
เนี่ยเจนี่ไปประตูนะวิวประตูคล้ายสุด
โอ้นักกีฬาดีเด้
แม่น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 
6 โมง 7 โมงเก
ไปประตูบ่
งามแท้
พี่ประตูมาทางนี้เลยพี่ละ
โอ้โหแล้วก็อะไรปุ่นน่ะปุ่นน่ะป้าคนแล้ว
เจ๊
เนี่ย
เจ๊ เจ๊
อุ้ย
ชนกันชนกันชนกัน ชนกันเด้อหนึ่งสองสามชนกัน
สวยมาก
แม่ลองดู อันนั้นนะ
เฮ้ย
น้ำกล่อง
โอ้งามดิป้าลุงอยู่ดีงามแท้คนเก่ง
ใส่ชุดกีฬาเหรอคือสิไปเตะบงเตะบานแล้วดิ เห็นหมัดผมกัน
กูกลัว กูกลัวตู้แท้
ปลูกมะม่วงคักว่าวานนี่นะ
ค่ะ
คัก ฮอนเด็ดบ่
ไม่เลย
เก็บไส้บาทนี่
พ่อดูดิ
เก็บกูเป๊ะมันตู้นะมันหนีบมา ไปเที่ยวอยู่ห้องน้ำของนึง อยู่อ่างน้ำหมดแล้วจนน้ำเอากิบจนออกว่าหมุดน้ำ
เอาปิดประตูไว้ก่อนเอาปิดไว้ก่อน
ตึ๊บ
เด้ไอ้ก้าวไปเลย
ตึ๊บ
พอละ
เดี๋ยวเดี๋ยว ติดดิติดดิอันติดอันใส่นั่นดิ
พอแล้ว เป็นยัง
เบิ้งมันใส่ตัวนี้นี่
มันไม่แม่น กลับบ้าน แล้วบอกเอ้า
จ้า
ไม่ใส่ตัวนี้
หัวล้านแสดงล้านดีเลย
สีเดียวกัน
ไม่
อีป้อมนี่ได้สะ
ร้านทางร้านมีเอาอยู่เบิ่งให้ก็ดุ้งเบิ่งนี่ ว้าเท่
อีป้อมนี่ได้สะ
เกิดมาใส่ตัวนี้
แม่เอาเชือกเข้า
เอาเสื้อมาให้บ่
เนี่ย
บ่จับได้
รถก็คือเจ็บนี่ ไปเลยไป เอาถงเนี่ยพายถงให้ป้าดุ้งมึงด้วยพายถงมึงนี่
บาย
พายถงเขาขอบใจแม่นะแม่แม่เฮ็ดให้
ไม่เอานมได้
เอาได้ไม่ใส่เดี๋ยวยังแต่ขนมได้ไปเลือกเอาไปใส่ยืดใส่สูง เลือกไปด้วยว่าเอาขนมที่กรอบๆมาเด้อ
เอานมสามกล่อง
ลองก็พอ
สอง
เอาไปไปเอาไป ไปไป ไปกินนมแล้วว่านี่ไป เอาไว้ยางไว้เดี๋ยวก็แห้งคนขี่กับก้นนี่ เอามาดูเอามาน้ำแก๊สนั่น ยังไปไว้ไว้ตู้ไปป้าเลยค่ะ มาเจนี่เนาะ เออ
โอ้ไม่กลัวนี่ก็ได้ จะจะอื่นอยู่
หมดโลกอันนี้ เออมา
เออนะได้ดีกว่ามากองหนึ่งอันนี้มีแล้ว
เต็มเต็มเต็มเอาที่เบาอ่ะ
เอาเพิ่มอีกหนึ่ง
ที่เบาที่เบาที่เบา
โอเค
อืม
เออดีใจเลย
อ้าว น่ะ
ดีใจเลย
เออนี่บ่ยาจะไปนะ เอ๊ะบอกเด้อให้ราคาเด้อ
น่ะ อ้าว
จะคันไปเด้อมองถ้ามันจะคันแขนเจ้าก็บีบใช่เราลูกละ แพงดีเนาะ
เจน
ฮะ จบไป
จับยองเลยเนาะ
ก่อนให้เบิ่งเด้อเด้อนี่สาวครูสิพาเห็นได้พอให้ป้าลุงพังบ่นี่
บาย
มาสบายดีป้าลุงกันเถอะสบายดีป้าลุงบ่ได้
สวัสดีบ๊ายบายบิวไปโรงเรียนก่อนเด้อ
นี่นั่นลูกกัน บ่เห็นเลยบ่เห็นหน้าเจ้าน่ะเห็นแต่ปากเจ้าทางหายโอเคอ่ะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวได้ก่อนนะลาก่อน
สวัสดี
ลาก่อนเด้อป้าลุง
ตาคนเดปาดู
มือน่ะคือบนก
ตาคนเดปาดู
บิว บิวไปโรงเรียนก่อน
บิวไปโรงเรียนก่อน ตอนแรง เจอกันเด้อ
โดยเดี๋ยวมันสิสายบ๊ายบาย ถอดไปรถเจ้าบอกว่านี่บ่
รถ
ถอดไปรถเลยว่านี่นะ
บ่ลงพยาว่ามันชึก
เจนด้วยซัน
ไปเรียนบ่นี่เหรอ
ไปบ่
สิพาไว้โลดนี่ก็ได้
ไปเรียนบ่นี่เหรอ
โพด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 
น่ะน่ะ น่ะ
เฮ้ยเอาแม่ขนมลูกหล่ะบ่บ่
น่ะ เอาไปยังไง
ฮะ เฮ้ยถึงอาบน้ำที่ชื่อกินนี่ละ มันถึงแดดน่ะมันแดดขึ้นรถก็เย็นจ้อยๆเฉย
นี่ไปเรียนบ่
วันยังไงชุดกีฬามื้อนี้
วันเสาร์
วันอาทิตย์เฮ้ย
วันเสาร์วันเสาร์
มันชอบ
โอ้
เอาขนมไปลูกไป เอาหนึ่งเด้อไปเอาอันตัวมันแซ่บๆเด้อเอานมเด้ก็ได้ลูกล่ะเอาตัวใดหมอน้ำไปฝากสาวคู่ว่ามันนี่
เรียนเก่งเรียนเก่ง
เอา
เอาไว้เอาไปดูวิตามินนะไป วันนี้วันสุดท้ายเอาน้ำไปฝากสาวคู่ก่อน
มันเป็นสีเย็น
เอาไปตัวน้อยก็ได้ลูก เอาตัวน้อยมันจังพอดีกินเลยสาวคู่กินหลายสาวคู่ตุ้ยเด้ เอาตัวน้อยฮะ นะตัวน้อยช่องกวดนะลูกฝาขาวหัน แต่ก็วิตามินซีลูก สีอะไรก็ได้สีส้มสีเหลืองก็ได้ลูก สีส้มกว่านึง โอเค ไม่ใช่ถุงยางมานี่ ไปด้วย ปากกว้างครับ กอไก่ว่ะตบกองอาลูกหลานว่ะมากอไก่คือกันว่ะ เอามาเก็บมาเป๊ปซี่ เป๊ปซี่มา ให้สาวคู่ชื่นใจแล้วว่าพอสาวคู่สอนหนังสือลานบ่เมื่อย เอามาลูกเก็บเป๊ปซี่มาก่อน มาเป๊ปซี่มา
ตัวนี้ของเจ้าคู่ด้วย
เอาไปผักสาวคู่เพิ่น ขนมใส่กระเป๋าเพิ่นก่อน เอามาลูก ใส่สาวคู่อยู่นะ สีส้มนะโอเค นี่สาวคู่ยังเหมือนนี่
เจ้าคู่ล่ะ
โอเค มาไม่ใส่ขนมใส่กระเป๋าให้มา แบบกันก็ได้บ่ไม่กัดให้มันฉีกเลย ไม่ใส่ถุงน้อยให้ได้ด้วย ไปหิวเอาลูก
เป็ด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 ใช่แม่เป็นแม่ตั้งตัวแม่เป็น
เดี๋ยวดู ฮะ บ่ได้บ่ตั้งก็ได้ลูกมันก็ความคือเก่าแล้ว ฮะ บ่เป็นหยังเนาะลูกตั้งก็ ดมก็บ่เป็นหยัง ฮะไป บอกเลยบอกสักครู่แล้วกินชื่นใจมีแฮง อ่ะลูกอ่ะถุงนี้ อยู่สองข้างดูแม่ถ่ายรูปให้ มาพี่มาพี่มาพี่
เลยที่นั่น ป๊าบ
อยู่ขึ้นหัว
ที่เจ็บผู้ยืนท้องน้อยได้
เดี๋ยวไปไพ่นะ
นี่ดี
บ่ยิ้มบ่ยิ้มงามเลยเห็นยิ้มซื่อๆยิ้มธรรมดาธรรมดาโอเคแอปแล้ว
นี่ดี
โอเคบาย ตัวแรกให้สาวผู้ยุ้ยบอกไม่ตู้เลย
ตัวนี้ของเจ้าคู่อยู่ตัวนี้ตัวของเจ้าคู่ได้
บ่แจ้งแจ้งลูกบ่ให้เราถก
สาวคุล่าสาวคุยุ้ยว่าจริง
จบหลังแล้วนะ
รถ
ไปไปกันเลยมาปั๊ม
ไปขึ้นรถไปลูกไป
ไปกันเลย
ไปกินข้าวลูกเลย
ไปกันเลย
สบายดีแม่กัน
บ๊ายบายเจ้ากับบ๊ายบาย
สบายดีเอาเงินนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายเฮ้ยเฮ้ยบายเลยชู
เอ้า
เอาไปดีจ้ะ
คน พี่คนอยู่พี่ สบายดีก็เขายักอันนี้
ฮะ
เพิ่นก็อยากไปเพราะเพิ่น
ไปแล้วไป
ไปขึ้นรถไป
ซื้อนมอันนั้นมาเรื่องนมไอคิวอันเบอร์ 2เบอร์ 3นะ
ไปกันเลย Let's go ให้ป้อมไปนำบ่
เอาขนมจะกินได้เอาเลย
แม่เอาให้ได้ลูกเอากินมันทางบ่กระเป๋าใส่ให้แล้ว กิน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายประตูกันลูกบ๊ายบายบ๊ายบายแม่เสือเปื้อนให้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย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 
บ๊ายบายนะไปก่อน
แล้วอุ้มแล้วเดี๋ยวบ่บายแล้ว
บ๊ายบายวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาเร็วมาช่วยแล้วบ๊ายบาย
ไปไป
โอเคลูกกินแล้ว
ของใหญ่แค่นี้
แต่เจ้าซื้อแล้วผมก็ไป
ไปแล้วไป บายเด้ออ่านดังๆเด้อลูกเด้อแม่สิฟังน้ำโทรศัพท์แม่ใบเด้อโอเคอ่ะกูอ่ะเฮ้ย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 ถ่ายประตูมาอ่านถ่ายอ่านถ่ายเอาหนึ่งสองสามปากมา
ไก่ค่ะไก่ก็กว่า
นี่น้องไง
จ้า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 นุ่งดา
น้องหัวน้อง
จ้าจ้าจ้าเท่าลาลูกบอบาบาบาพาปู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 พายบาบาโยยาลาลาคาดาดิวาวิฮาฮาฮา
เก่งหลายอ่ะยืนยืนคนละสองชาติยืนคนละสองชาติ
จีจุน
เอาไปป้าเลยไป
ไปลูกชิ้นเลย
บาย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 นี่เจนนี่ได้แต่ตุ้มนึงนี่นะขอเพิ่งมาได้ชันนี่ป้าสองตุ้มเลย
ไม่รู้ไม่เห็น
สองตุ้มเลยบายบายลูกบาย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 อันนี้ตัวละเอาถูอันได้ไหมป้าป้าทายาป้าเพิ่งมาไล่นี่ก็ว่าอุ้มอยู่อันพอตู้ก็ไปตู้อุ้มอยู่ยันตอนนั่งกินนี่จักเคยไปเลยบายบายลูกบายบาย
นั่งโซฟาบ่
เออยันตอนกินนี่แหละบาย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 ลูกบาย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 วันนี้บาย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 วันนี้บายลูกบายไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปบิวไปเร็วไปบิวไปพาคนหน่อยเร็วไปไปไปลูกมึงไม่ทายาให้ปะ